อันนี้ที่เรากลับมาจากนู่นคือไม่สบาย
ใช่
ตัวใครเป็น
เป็นไส้เลือดอะ
เสร็จแล้วก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลแล้วเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เข้ามาแล้วรอหมอนัดผ่า
ใช่ค่ะหมอนัดเรียบร้อยแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาหาครั้งแล้วก็จะไปหาอีก คือเข้าหาหมอหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็จะ อันนั้นก็ว่าไปนั่นคือบัญชีม้าแต่นี่คือสายหนึ่งนี่คือสายสอง ถามจริงๆเราไม่สงสาร
เรา
คนไทย ที่กำลังฆ่าตัวตาย ผู้เสียหายที่เขาเสียหาย300กว่าล้านในเคสเราเนี่ย หรือเพื่อต้องการตังประทังชีวิต หรือยังไงอยากจะให้รู้แล้วเป็น คือผู้การพูดกับคนผู้ต้องหาผู้การก็ไม่อยากจะพูดคำว่าแรงว่าทำไมเราเป็นใช้ภาษาไม่สุภาพหรือว่าทำไมเราขายชาติอย่างนั้นทำไมอีกเกือบ100คนยังอยู่ฝั่งนู้นทำไมเขาไม่กลับมาวะ
บางคนมันค่าตอบแทนมันเยอะเขาก็เลือกบางคน
เลือกไม่ได้ครับ
ภาระเยอะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยอมทำเพื่อที่จะส่งให้ที่บ้าน
ใช่
คนที่ขายชาติอยู่ที่นู่นเนี่ยยังเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะมีเป็นร้อยร้อยบริษัท
เยอะเยอะมาก
เรียกบริษัทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นบริษัทเลยครับเป็นร้อยร้อยบริษัท
อืม ในบริษัทมีคนเยอะไหม
ประมาณ 50 ถึง 60 แล้วแต่บริษัทบริษัทใหญ่ก็จะเยอะ
และแล้วแต่ บริษัทด้วยว่ามีคน
ไม่ใช่มี
พวกเราเรียกบริษัทเลยเหรอ
ใช่
เขาพาเรียกเป็นบริษัท
เขาเรียกกันว่าเป็น
ไม่ได้เรียกแก๊ง call center แม่งพวกนี้แม่งอะไรไม่
บริษัทเนี่ย
ใช่
คือเราเรียกบริษัท และมีหลาย
ได้บริษัท
และคนไทยที่เอาไม่ใช่ต่างชาติคนไทยหลอกคนไทยใช้ภาษาไทยเนี่ย เอาคนไทยเนี่ย เยอะมากไหม
มาก
มันมากจะขนาดยังไงดีเป็นร้อยหรือเป็นอะไรยังไงดี
องค์กร
ก็บริษัทหนึ่งก็เกือบ100คนค่ะออฟฟิศหนึ่งก็เกือบ100 คน
โอ้โห
เป็นหมื่น
สองก็จะเป็นตำรวจเลยครับรับเรื่องเข้ามาเพื่อรับเรื่องแจ้งความรับเรื่องแจ้งความเสร็จสิ้นปุ๊บจะมีการตรวจสอบว่า
เป็นตำรวจ
ข้อมูลของเราเนี่ยมันรั่วไหลออกไปจริงไหมอย่างที่เขาแจ้งมาหรือเปล่าว่าเขาเอาเอกสารคุณไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรประมาณนี้ครับ พอให้ส่งให้ ฝ่ายทะเบียนตรวจสอบมาแล้วมีประวัติการเปิดบัญชีขึ้นมาเพื่อนำไปฟอกเงิน ร่วมกับนายจักรแก้วผู้เป็นต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะยัดคดีให้เขาเลยคนที่เขาเชื่อเขาก็จะ ยอมส่งเงินมาตรวจสอบด้วยตนเองก็คือ
การวันเนื้อยิงเป็นหมื่นหมื่นเบอร์โดยใช้ระบบ simbox หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
simbox และ simbox เนี่ยในหมื่นเบอร์เนี่ยเราพูดกี่ มีคนพูดในหมื่นเบอร์นี่มีกี่คนพูดกี่
สายหนึ่งจะมีแค่ เอาประมาณว่า100เบอร์จะมีคุยกับเขาเราแค่เบอร์เดียวแค่คนเดียวก็คือคนที่เขาเชื่อจริงๆที่เขาไม่ดูข่าวไม่
ที่หลงเชื่อ
แต่ bot เนี่ยมันยิงไปเลย100เบอร์เรายิงไปเลยเนี่ยประมาณวันละหมื่นเบอร์แต่มันอาจจะเข้ามาคนที่จะรับสายแต่ส่วนใหญ่คนไทยเริ่มตระหนักรู้ก็ไม่รับสายแ
ใช่
ใช่
ต่ถ้ารับสายคนนั้นเราก็จะหลอก ลักษณะแบบเราว่าต้องเอาเงินมาตรวจสอบที่ธนาคารเสร็จแล้วสายสองเป็นตำรวจนะคุณมีเงินไม่ถูกต้องนะคุณโดนฟ้องเงินนะอันนั้นก็ว่าไปแสดงว่าใช้นะ
ครับ
simbox นี่ยิงไป10,000 เบอร์แต่วันหนึ่งอาจจะได้ประมาณสัก100 หรือ 200เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะที่
แต่ว่าเพราะว่าเนื่องจากคนไม่รับสายบ้างคนไทยจะหนักรู้ว่าไม่ใช่แต่ไม่ใช่บวกนำหน้าแล้วถูกต้องไหมครับ simbox นี้
ใช่ค่ะ
เป็นเบอร์ 02 081 และ 091 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือหลอกเป็นธนาคาร
ครับ
ว่าให้ตรวจสอบสายหนึ่งแต่สายเนี้ยหลอกเป็นร้อยตำรวจโทเลย หรือไงฮะ
จะเป็นตำรวจแล้วก็จะยัดคดีให้ครับ
ตำรวจ
อันนี้ก็ดีให้ตัวแล้วแต่ง ยังไงฮะ
ก็คือเต็มชุดเลยครับแค่ชุดตำรวจ
แล้วก็เป็น AI
ใช่ แล้วก็มี
เรา
AI ให้ AI คือเปลี่ยนใบหน้า
เนี่ย
ก็คือเป็นกล้อง AI เปลี่ยน
AI กล้อง
เป็นระบบ
ใบหน้า
AI เปลี่ยน
AI
หน้า
เปลี่ยนใบหน้า
ไม่ใช่หน้าจริงเขาไม่ใช่
เป็นหน้าแบบนี้ไหมไม่ใช่หน้านี้เลย
ใช่
ไม่ใช่ค่ะเป็นเอารูปหน้าตำรวจที่คล้ายกับเราที่สุดมาแบบว่า
ใส่เป็น
มาใส่
มาสวมใช่
ชุดสนามถูกไหมที่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
เป็นแปะเครื่องหมายถูกปะ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นตีนตุ๊กแกนะ
ตินก็
ที่เห็นในสื่อทั่วไปใช่ไหมที่
ที่
ใช่ค่ะ
ว่าจะนั่ง
สื่อทั่วไปอันนั้นก็คือแบบมันจะดูปลอมเกินไปครับ
เหมือนกัน
ชุดนั้นไหมหรือว่าไม่ใช่
แต่ของผมไม่ครับของ
เป็นเครื่องหมายโลหะเลย
โลหะเลย
เป็นร้อยตำรวจโทก็2 ดาวเลย
อันนี้ก็คือเหมือนจริงเลย
ใช่ครับ
มันจริงเลยแต่หน้านั่นคือไม่ใช่หน้าของ
อืม
ไม่ใช่หน้าของผม
อันนี้ต้นต้นเนี่ย
จะเป็นหน้าของตน
ต้นไม่ใช่หน้าของต้นแต่ตัวที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือตัวเรา
ใช่ครับ ต้นเลย
นั่งที่เราหน้า AI มาช่วย
หน้าใหญ่
คำพูดเสียงคือเสียงของต้น
ตรง
ต้นเลย
เสียงเราเองเพียงแต่หน้าเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนนายตำรวจไปเรื่อย
ใช่ เปลี่ยนไปเลยใช่
ซึ่งการหลอกส่วนใหญ่ที่เคสนี้คือหลอกเป็นนายตำรวจที่โรงพัก
มุกดาหาร
มุกดาหารเป็นผู้